เพื่อนๆเพื่อนเห็นด้านล่างไหมคะ นี่ ใบใหญ่เยอะค่ะ ให้โล่งเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า รูด ใบออกเลย
พลิกดูที่ใต้ใบเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ตายแล้ว <laughs> เพลี้ยค่ะโอ้โหดูมดดำก็ขนเพลี้ยขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาแก้อาการพืชใบหงิกใบงอใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะพริกของใครไม่งามพริกเน่านะคะต้นโทรมมากไม่ติดดอกออกผลนะคะผักของหนูค่ะไม่เขียวไม่โตเลยค่ะแม่ก้อยเราใช้สิ่งนี้กันเลยนะคะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
ต้นไม้ของใครไม่งาม มีอาการใบหงิกใบงอ ใบเหลือง ใบจุดใบด่าง เพื่อนท่านไหนปลูกพริกไปแล้วนะคะ พริกของหนูเป็นโรคกุ้งแห้ง พริกเป็นโรคพริกเน่า เพื่อนท่านไหนปลูกมะนาวนะคะ มะนาวของหนูมีอาการเป็นโรคแคงเกอร์ค่ะ มะนาวของหนูมีอาการเป็นจุดๆสีน้ำตาลค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้กันเลยนะคะอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้เลยค่ะ
วัสดุ
แรกนะคะ คือปูนแดงเลยนะคะ ปูนแดงทำมาจากอะไรคะแม่ก้อยขาปูนแดงทำมาจากขมิ้นนะคะ แล้วก็เปลือกหอยนะคะ ผสมเผารวมกันนะคะ จนได้ปูนแดงแบบนี้เลยนะคะ ปูนแดงแก้อาการพืชใบหงิกใบงอได้เป็นอย่างดี แถมยังมีแคลเซียมแบบง่ายๆนะคะ เนื่องจากปูนแดงนะคะทำมาจากเปลือกหอยนะคะ และยังมีสารสำคัญนะคะ นั่นก็คือขมิ้นค่ะในปูนแดงเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติ สามารถฆ่าเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย ป้องกันโรคแคงเกอร์ได้เป็นอย่างดีสามารถไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยไฟไล่แดงไล่ขาวหนอนใยผักหนอนกระทู้หนอนหลอดลมป้องกันหนอนทำลายถั่วให้พืชผักแข็งแรงนะคะ ไม่ป่วยง่ายนะคะ
เราใช้ยาพารานะคะหรือยาแอสไพรินนะคะ
เขามีกรดตัวหนึ่งนะคะ เราเรียกว่ากรดซาลิไซลิก ซึ่งเอาไปใช้กับต้นไม้พืชผักต้นไม้พืชผัก หรือไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ยังคงมีความสดชื่นอยู่เสมอนะคะ ไม่เหี่ยวแห้งง่ายนะคะใช้กับไม้ผลนะคะ จะทำให้ไม้ผลของเราค่ะ แข็งแรงต้านทานโรคแมลงได้เป็นอย่างดี อายุยืน ไม่ทำให้ผลไม้ของเรานะคะ สุกเร็วเกินไปทำให้ไม้ดอกไม้ประดับของเพื่อนๆนะคะ ไม่เหี่ยวแห้งโรยง่ายนะคะแม่ก้อยเคยทดลองนะคะนำยาพารานะคะ หรือยาทันใจนะ ไปแช่ในกุหลาบของแม่ก้อยนะคะ ที่แม่ก้อยตัดออกมาจากต้นกุหลาบและกล้วยไม้ของแม่ก้อยค่ะ ยังสวยนะคะ บานอยู่เสมอไม่โรยง่ายค่ะ เรียกว่าอยู่ได้เป็น1 เดือนถึง2 เดือนเลยค่ะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชแบบง่ายๆค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เพื่อนๆใช้สิ่งนี้กันเลยนะคะเกลือนะคะ อันดับต่อไปเป็นไข่1 ฟองค่ะ อันดับต่อไปโมโนโซเดียมกลูตาเมตรนะคะ อันดับต่อไปค่ะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ น้ำยาล้างจานค่ะ น้ำซาวข้าวค่ะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อันดับต่อไปค่ะ นี่คือ น้ำขี้เถ้าถ่านนะคะ หรือเพื่อนท่านไหนนะคะ มีน้ำ EM หรือจุลินทรีย์ทุกตัวนะคะ ใช้แทนได้หมดเลยแดงนะคะ
ปูน
เราผสมต่อน้ำนะคะ 1-2 ลิตรได้เลยนะคะลงไปเลยค่ะเพื่อนๆปูนแดง1ช้อนนะคะนี่แคลเซียมแบบง่ายๆค่ะ เมื่อเพื่อนๆนะคะ ละลายน้ำปูนแดงนะคะ ยังสีแดงๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนท่านไหนนะคะ พบว่าต้นพริกของเพื่อนๆนะคะ นี่ มีอาการนะคะ เจอเพลี้ยไฟลายแดงลงค่ะเนี่ย ผลผลิตจะไม่เห็นเลยค่ะ แถมยังมีอาการใบเหลืองใบหงิกใบงอ ปลายใบไหม้ค่ะ เพื่อนๆเจอเพลี้ยไฟลายแดงบุกแล้วค่ะ เราก็ใช้สิ่งนี้นะคะเพื่อนๆสียังแดงๆเข้มๆอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องรอให้ตกตะกอนค่ะ ในกรณีที่พริกของเพื่อนๆนะโทรมขนาดนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าราดรดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆราดรดไปที่ใบเลยค่ะ ที่ใบที่ยอดอย่างนี้เลยราดรดค่ะเข้มๆทางดินเลยค่ะ นี่ป้องกันเชื้อราทางดินได้เป็นอย่างดีน้ำพองไปแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำสะอาดค่ะ ลงไปเลยค่ะ น้ำด่างจากธรรมชาติแบบง่ายๆค่ะ จากน้ำปูนแดงเลยจ้า และเมื่อเราละลายน้ำปูนแดงนะคะ สียังแดงๆเข้มๆอย่างนี้นะคะ เราก็ทิ้งไว้นะคะ1คืนเลยนะคะ เมื่อครบ1คืนค่ะ เพื่อนก็จะได้น้ำปูนแดงนะคะ ใสปิ้งแบบนี้เลยนะคะ แคลเซียมอย่างง่ายๆค่ะ เป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาตินะคะใช้น้ำปูนแดงค่ะ น้ำสะอาดครึ่งนึงค่ะเพื่อนๆเราก็ใส่น้ำปูนแดงนะคะ ที่ใส่แล้วนะคะ เป็น1ต่อ1ค่ะ สูตรที่1แบบเพียวๆนะคะ เพื่อนๆสามารถไปฉีดพ่นที่ยอดต้นไม้พืชผักยอดพริกยอดฝรั่งค่ะ
ได้เลย
ที่เพิ่งแตกใบแตกยอดค่ะแม่ก้อยนี่เยอะมากๆเพลี้ยเติมเลยนำน้ำปูนแดงนะคะ
มดขา
สูตรนี้นะคะ ไปฉีดพ่นได้เลยนะคะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ
เพื่อ
เสริมภูมิคุ้มกันให้กับต้นพริกต้นไม้ของเรานะคะ ฟื้นฟูนะคะ กลับมาเขียวเร็วนะคะ เพื่อนๆจ๋าใส่ยาพาราลงไปเลยค่ะ1เม็ดค่ะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆรอให้เขาละลายก่อนนะคะ เพื่อนก็นำไปฉีดพ่นได้เลยสูตรนี้เป็นสูตรที่1เลยนะคะ
สูตร
อันดับต่อไปค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนทำสูตรที่2นะคะ เร่งการติดดอกออกผลนะคะ แก้อาการพืชใบหงิกใบงอแบบง่ายๆนะคะน้ำสะอาดมาเลยนะคะ
เพื่อนเตรียมน้ำ
1-2 ลิตรนั่งใส่นะคะแอสไพรินลงไปนะคะ2ซองนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลยค่ะแม่ก้อยขาต้นไม้ของหนูโทรมมากค่ะ ไม่ติดดอกออกผลนะ เพื่อนๆทำอย่างนี้เลยค่ะ สูตรลับสูตรเด็ดจากสวนดังเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆใส่สิ่งนี้นะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเร่งรากเร่งเขียวได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆ1 2ก็ใส่สิ่งนี้นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราใช้นะคะ2ฝาค่ะ1 2และอันดับต่อไปค่ะสารไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะ ด้วยน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยได้นะคะเพื่อนๆจ๋าน้ำด่างแบบธรรมชาติจ้าจากขี้เถ้าถ่านแล้วค่ะ
มดค่ะ
เราใช้นะคะ200 มลนะคะ ต่อน้ำนะคะ10 หรือ 20 ลิตรได้เลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ ทำให้ใบพืชของเราค่ะ แข็งแรงซาวข้าวค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตเร่งเปิดตาดอกพืชกันแบบง่ายๆนะคะด้วยน้ำซาวข้าวเลยค่ะเพื่อนๆที่ใส่ลงไปเลยค่ะ1แก้วเช่นกันค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะฮอร์โมนนี้ไข่1ฟองค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะไข่1ฟองไข่เป็ดไข่ไก่ได้หมดเลยนะคะขยำเปลือกลงไปเลยค่ะแคลเซียมแบบง่ายๆค่ะป้องกันอาการนะคะติดดอกแล้วนะคะดอกหลุดร่วงตลอดค่ะนี่ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนเลยค่ะโซเดียมกลูตาเมตนะคะ1ช้อนค่ะเพื่อนๆค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเกลือค่ะมีโพแทสเซียมนิดๆนะคะทำให้พืชผักแข็งแรงค่ะเพื่อนๆจ๋า1ช้อนชาค่ะผลไม้นะคะรสชาติหวานกรอบอร่อยค่ะลงไปเลยค่ะ
น้ำ ค่ะ
แล้วเพื่อนๆก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะสูตรนี้นะคะใช้ได้กับไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลทุกชนิดนะคะไม้ผลนะจ๊ะใช้ได้หมดเลยค่ะผักกินใบใช้ได้เช่นกันค่ะสูตรนี้นะคะเราจะใช้นะคะสัปดาห์ละครั้งนะคะเพื่อนๆจ๋าแบ่งเลยค่ะอย่างละครึ่งค่ะ น้ำข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะคะถังละ10 ลิตรนะคะน้ำปูนแดงน้ำขี้เถ้าถ่านของเราค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยไฟไล่แดงนะคะด้วยสิ่งนี้เลยนะคะน้ำยาล้างจานค่ะเราใส่ลงไปนะคะ3ช้อนนะคะต่อน้ำ20 ลิตรนะคะเพื่อนๆนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะมดแมลงนี่จะเยอะมากๆใช้3ช้อนเลยค่ะเพื่อนๆน้ำปูนแดงเลยค่ะ1แก้วค่ะเพื่อนๆค่ะ
ช่วง
มาดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะแก้วใช้แก้วนะคะมีขันใช้ขันนะคะเพื่อนๆจ๋านี่สูตรนี้เลยจ้าแก้อาการพืชใบหงิกใบงอสุดง่ายค่ะ
พริกบ้านแม่ก้อยดกมากๆเรียกว่าแตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะดอกก็เยอะค่ะเพื่อนๆจ๋า
กิ่งทุกก้านกันอย่างนี้เลยสูตรลับสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดโรยเลยค่ะ แต่น้ำปูนแดงค่ะแม่ก้อยใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆราดโรยเลยค่ะ เสริมให้พริกของเรานะคะแข็งแรงค่ะไม่มีอาการใบหงิกใบงอค่ะเร่งการติดดอกออกผลแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยต้นพริกของหนูค่ะแม่ก้อยปลูกตั้งนานไม่ได้กินเลยค่ะพอโตแล้วก็มีอาการอย่างนี้ค่ะใบเหลืองใบหงิกใบงอเห็นผลจริงจ้าเพื่อนๆราดรสเลยค่ะราดรสหรือฉีดพ่นได้เลยนะและสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะแต่พบว่าที่สวนของเพื่อนๆมดหนอนเพลี้ยแมลงเยอะมากๆอย่างนี้นะคะน้ำยาล้างจานค่ะเราเติมลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ1ช้อนเลยนะคะ1ช้อนต่อน้ำ1ลิตรอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะเพื่อนๆควรฉีดพ่นนะคะสูตรไล่แมลงนะคะทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าหรืออย่างน้อยนะคะทุก2หรือ3วันนะคะพ่นบนใบนะคะใต้ใบค่ะแก้อาการพริกของเพื่อนใบหงิกใบงอกันแบบง่ายๆพืชนะคะมีอาการปลายใบไม่ไหม้ค่ะแม่ก้อยนี่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหเราเจอแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าศัตรูตัวสำคัญค่ะสำหรับต้นพริกต้นไม้พืชผักของเราค่ะนั่นก็คือมดดำมดแดงนะคะ
ปลาย
พ่นทางดินด้วยค่ะเพื่อนๆมองด้วยตาเปล่านี่บางทีไม่ค่อยเห็นนะคะทั้งมดทั้งเพลี้ยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยนี่โอ้พริกของแม่ก้อยงามมากไม่มีอาการใบหงิกใบงอค่ะเพื่อนๆเก็บได้เลยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆโอ้เยอะๆอย่างนี้ก็ไม่หงิกค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยโอ้มดช่วงนี้เยอะมากๆเลยค่ะแม่ก้อยสูตรนี้ไล่มดได้ไหมคะพิสูจน์เลยค่ะนี่ ฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ ไปเลยไม้เหลืองมากโทรมมากค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆสะระแหน่ของหนูค่ะแม่ก้อยจ๋าไม่รู้เป็นอะไรเห็นอีกทีค่ะใบเป็นรูไปหมดแล้วค่ะแม่ก้อยไม่เห็นหนอนเลยเพื่อนๆก็ใช้สูตรนี้จ้าฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะพ่นเลย โอ้เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่มะเขือค่ะ ดูเจอราน้ำค้างนะคะ แล้วยังเจอเพลี้ยดำค่ะเพื่อนๆโอ้โห เขาเดินได้เลยนะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะป้องกันเชื้อราได้เป็นอย่างดีค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยได้ด้วยนะโอ้น่ากลัวนะเนี่ย ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสงสารต้นไม้เลยอะ เพื่อนดู ใกล้ๆกี่เพื่อนๆดู นี่ โอ้ โอ้ต้นมะเขือค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ทำไมมีอาการใบงุ้มๆคะเนี่ยดูที่ใต้ใบเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ ตายแล้ว <laughs> เพลี้ยค่ะโอ้โหดูมดดำก็ขนเพลี้ยขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ โอ้เยอะแยะยั้วเยี้ยกันอย่างนี้เลยโอ้เลยค่ะอย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนจ๋าเพื่อนไม่ได้กินมะเขือนะเนี่ยหมั่นมาดูด้วยนะคะใต้ใบนี่แมลงเขาชอบมาซุกอยู่ค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลย ดู มดดำมดแดงเพียบเพื่อนๆฉีดพ่นทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ผลไหมคะแม่ก้อยขาเพื่อนๆดู โอ้โห นิ่งเลยอะ ไม่ต้องรอนานนะคะเพื่อนจ๋า สูตรไล่แมลงแบบง่ายๆนะคะเราทำได้เองนะคะ เพื่อน โอ้โห ไปเลยไม่เหลือเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ดูพริกต้นนี้ของแม่ก้อยค่ะดกดีอยู่ค่ะเพื่อนจ๋าดกทั้งดอกแล้วก็ติดผลด้วยนะแต่ใบค่ะมีอาการใบหงิกใบงออยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แก้อาการใบหงิกใบงอแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยอีกต้นหนึ่งค่ะเป็นพริกเดือยไก่ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เพื่อนๆเพื่อนเห็นด้านล่างไหมคะ นี่ ใบใหญ่เยอะค่ะให้โล่งเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ารูด ใบออกเลยเพราะว่าเขาจะเป็นแหล่งสะสมของพวกมดหนอนเพลี้ยนะคะเพื่อนเด็ดออกเลยนะคะโอเคแม่ก้อยเด็ดใบล่างเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ฉีดพ่นค่าสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เรื่องการติดดอกออกผลพริกโอ้ดูต้นนี้สิคะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยเจอ แมงวันทองค่ะเขามาต่อยแล้วดูมาต่อยต้นพริกของแม่ก้อยดู พริกของแม่ก้อยเน่าเลยอ่ะเพื่อนๆจ๋านี่ เจอแล้วทำยังไงคะแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆก็เด็ดเลยนะคะอย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆจ๋าคือเขาระบาดได้นะเพื่อนๆพวกอาการพริกเน่าเนี่ย อย่างนี้ก็เด็ดออกจากแปลงจากต้นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ก็เจอเหมือนกันเด็ดออกเลยค่ะเพื่อนๆเช็คดูให้เรียบร้อยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ฉีดพ่นค่ะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ทำให้พริกดกกันแบบง่ายๆนะคะแก้อาการพริกใบหงิกใบงอพริกเป็นโรคกุ้งแห้งค่ะเพื่อนๆ ฉีดพ่นค่ะให้ทั่วเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า บัวนะคะใช้ฝักบัวได้เช่นกันนะคะนี่พริกค่ะแม่ก้อยมาโรยไปด้านล่างค่ะเพื่อนๆด้านนู้นเลย ดูมะละกอบ้านแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆโอ้โห ลูกใหญ่มากนี่สูตรนี้นะคะบำรุงมะละกอให้ดกกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆใช้เลยถ้ารดทางดินเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มาดูทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆ
เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า รดทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะแล้วรดทางดินด้วยค่ะ นี่ต้นพริกค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยฉีดทุกต้นเลย นี่ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆแก้อาการพริกใบหงิกใบงอนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ลองทำสูตรนี้ไว้ใช้กันดูนะคะ เพื่อนจ๋าพริกผิวสวยนะคะ น้ำหนักดีจ้า แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ ทุกคนขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว